โอ้ โอ้ย นี่โอ้ยเอว จังค่อยลำ จังค่อยลำ เอ้ย นอ โอ้ย ละนาง
เฮ้ย
โอ้ย เออนี่ละพ่อแม่เอ๋ยเพิ่นว่าสิงหาคมกะกายพุ่นกันยายนกะมาต่อเดือนสิบเอ็ดสีมมออกพรรษาผ่านมาแล้วคนกะหาวซืนแซวขันเฮ็ดหน้าไว้แล้วเขาเขียวกองอยู่ในหน้าปูปลาบืนน้ำขั้นแท้เลาะแจจนเกียงนกกิบเวียงมันห่องอยู่หัวหน้าเขาดอทอกนกกระแดกกระแดดเดาง้อยกกเขาจอบเบิ้งปลาอยู่หัวหน้าป่าความคอนควันสวิงไปเบิ้งเน่ลอกคันแท้ดอกหญ้าความปกเขาเกือบบ่เห็นนกกระตินสีมันแหล่บินแซ่ๆอยู่ลอทงหญ้าขี้กากความปงกำลังออกดอกกุ้มเหลืองกลัวอยู่ทั่วนา พอยังสาเสียงเล่าหาอยู่หัวหน้าจรอทงคนเอาปลามายำเข่าแจนี่จะมุนมีพอยังสีเล่าถามซอคอดอเหลืองพ่อเกี่ยวไปฝูงเขาใหญ่มันพอเอาเหลียวบ่หือเท่าจะลอหน้าปูปลาขอนอยู่หัวหน้าเจ้าเบิงบ่มันพอเอาเหลียวบ่หือเจ้าสิบ่เห็นเป็นจังสี่ดอกเจ้าชีวิตเจ้านา หากินปูกินปลาบ่ต้องไปหาซื้อเฮามีมือหากินได้ปลาในหน้าบ่อึดดอกเขากะแนนอึ้งตึงบ่อึดอยากถ้าเฮ็ดเป็นรัฐบาลจึงได้บ่ย่องว่าแผ่นดินไทยว่าอุดมสมบูรณ์ดีหากเฮามีหัวคิดเฮ็ดกินบ่มีขานรัฐบาลจึงย่อย่องแผ่นดินไทยเป็นบ่ใหญ่แต่ทำนาก็หากได้ขายเขาว่าส่งเขาพวกหมู่เจ้าได้ยินบ่เป็นเสียงเพลง หามือกูตกใจ เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา
แล้วสลับมึงลองดู
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุขสนุกสนานเราสร้างถิ่นฐานของเรายิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกะไร เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย เคยได้ยินหรือไม่เพลงไทยเขามาว่าพวกชาวนาเฮ็ดเลี้ยงเมืองบ้านจังเจริญ เพิ่นจะเอื่นว่าชีวิตชาวนามันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษทวดตาเฮาพุ่นเพิ่นปันมูลเอาให้พื้นดินไทยเป็นบ่อใหญ่พื้นดินไทยหักไว้แน่อีฉันขอแพ้เสียงลำยาวไว้ให้ไก่ไก่กระดักเดียวอ้ายน้องเอ้ย และย่าได้คิดคนเดียวให้ชาติอื่นเขามายัวเขาสิตัวไทยเฮาหลอกไปเป็นมาสิเสียนาเสียบ้านเสียทางซานสิไปสุนประเทศอื่นพื้นดินไทยมีแค่นี้ รักษาไว้ ให้หมู่เฮาอย่าเผลอเด้อ คู่สุคน คู่สุคน
เฮ้ยใช้เจ้าบาทได้บัตร
เอ้ย เอ้ยน้อ โอ้ย ละนาง
อามานิเตยพุทธไทยสงฆ์สกอน